สวัสดีครับทุกคนมาเจอกับครูอีกครั้งนะครับ เรามาฝึกแต่งประโยคภาษาอังกฤษแบบง่ายๆ และใช้ได้เลยกัน อี พี นี้เราจะใช้กริยาช่วยคำว่าสามารถมาแต่งประโยคก็คือ เขาสามารถทำนั่นทำนี่ได้ แล้วก็แปลงเป็นประโยคคำถามสั้นๆ เขาทำนั่นทำนี่ได้ไหม จากนั้นเราก็จะไปสร้างประโยคคำถามที่ยาวขึ้น ดับ เบิลยู เอช และ how question นั่นเอง หลักการง่ายๆนะครับ ถามสั้นว่าไหม ขึ้นต้นด้วยกริยาช่วย ถามยาวขึ้น ดับ เบิลยู เอช question นั้น ก็แค่นำเอา ดับ เบิลยู เอช question มาวางด้านหน้ากริยาช่วยอีกทีหนึ่ง ถามหาประธานหรือประโยคไม่มีประธาน ใช้ตามโครงสร้างของการบอกเล่าได้เลยคือ ดับ เบิลยู เอช นั้นทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค ส่วนที่เหลือเรียงคำจากหน้าไปหลังเหมือนเดิม เราไปฝึกพูดด้วยกัน ฝึกแต่งบ่อยๆ แล้วท้ายบทครูจะมาสรุปหลักการและคำศัพท์สั้นๆให้พวกเราครับ เขาสามารถขับรถยนต์ได้ He can drive. เขาสามารถขับรถยนต์ได้ไหมล่ะ Can he drive? เร็วแค่ไหนที่เขาจะสามารถขับรถยนต์ได้นี่ How fast can he drive? เขาสามารถคุยได้ He can talk. เขาสามารถคุยได้ไหมล่ะ Can he talk? เมื่อไหร่ที่เขาจะสามารถคุยได้ล่ะ When can he talk? เขาสามารถชนะได้นะ He can win. เขาสามารถชนะได้ไหมนะ Can he win? เขาจะสามารถเอาชนะได้อย่างไรกัน How can he win? เขาสามารถดื่มได้ He can drink. เขาสามารถดื่มได้ไหม Can he drink? มากแค่ไหนล่ะที่เขาจะสามารถดื่มได้ How much can he drink? เขาสามารถเดินทางคนเดียวได้นะ He can travel alone.
เขาสามารถเดินทางคนเดียวได้ไหม Can he travel alone? ทริปไหนล่ะที่เขาจะสามารถเดินทางคนเดียวได้ Which trip can he travel alone? เขาสามารถตอบกลับได้ He can reply. เขาสามารถตอบกลับได้ไหม Can he reply? เมื่อไหร่ที่เขาจะสามารถตอบกลับได้ When can he reply? เขาสามารถตอบได้ He can answer. เขาสามารถตอบได้ไหม Can he answer? เร็วแค่ไหนล่ะที่เขาจะสามารถตอบกลับได้ เร็วแค่ไหนที่เขาจะสามารถตอบได้ How soon can he answer? เขาสามารถติดตามคุณได้นะ He can follow you. เขาสามารถติดตามคุณได้ไหมล่ะ Can he follow you? วันไหนล่ะที่เขาจะสามารถติดตามคุณได้ Which day can he follow you? เขาสามารถเล่นเทนนิสได้ He can play tennis. เขาสามารถเล่นเทนนิสได้ไหม Can he play tennis? เขาสามารถเล่นเทนนิสได้ยังไง How can he play tennis? เขาสามารถสาบานได้ He can swear.
เขาสามารถสาบานได้ไหม Can he swear? เขาจะสามารถสาบานได้ยังไง How can he swear? เกร็ดความรู้ท้ายบทบทนี้เรื่องของคำศัพท์ เดี๋ยวเราจะไปดูคำว่า follow follower ก่อนนะครับ follow แปลว่าติดตามเป็นกริยา follower แปลว่าผู้ติดตาม นักติดตาม บทที่แล้วครูเกริ่นเรื่องของการเรียนคำศัพท์จากรากศัพท์คำเดิม แล้วก็เราจะทำให้คำศัพท์มันมีความหมายเปลี่ยนแปลงไปโดยการเติม prefix แล้วก็ suffix เหมือนภาษาไทยเราเลยอย่างเช่น เดินทางก็คือ travel traveling การเดินทาง ภาษาไทยเราเติม prefix ลงไปคือคำว่าการ ภาษาไทยเราก็มีนะครับ ส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยเขาเป็นการเติม suffix จำง่ายๆนะครับ pre แปลว่าก่อน แปลว่าล่วงหน้า fix แปลว่าซ่อม แปลว่าเติมมันลงไปนะครับ prefix ก็คือ fix มันลงไปที่ด้านหน้า และความหมายของคำก็จะเปลี่ยน ประเภทของคำก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับ suffix อย่างเราดูหนังเห็นไหมครับ เราดูหนังก่อนแล้วเราไม่เข้าใจ หรือหนังเขาจะกลัวว่าเราอาจจะไม่เห็นคำศัพท์ เราอาจจะฟังไม่ทันเขาก็เลยมาขึ้นคำให้เราทางด้านล่างนะครับ เป็น suffix นะครับ prefix คือเติมไปก่อน sub ก็คือเติมทีหลังนะครับ ภาษาไทยเรามี ภาษาอังกฤษก็มี follow ติดตาม follower er แปลว่าผู้หรือนักผู้ติดตาม travel เดินทาง traveling การเดินทาง traveler ผู้เดินทางหรือนักเดินทาง นักเรียนครับคำสั้นๆ ส่วนใหญ่นะครับ นั่นคือ American English เนี่ยตรงนี้ ส่วน British English คือ traveling ตัว L สองตัวนะครับ ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ แล้วแต่ว่าคุณครูที่โรงเรียนเราสอนเราเป็นแบบ British English หรือ American English ก็จำไปทำข้อสอบตามที่คุณครูเขาสอน แต่เวลาที่เราใช้งานเนี่ยใช้ได้ทั้งคู่ก่อนยังไม่ต้องกังวลนะครับ จะไปหาว่าเพื่อนผิดผิดผิดนะ อย่าสร้างวัฒนธรรมแบบนั้นครูบอกแล้ว พวกเรามาสร้างวัฒนธรรมในการผลักดันเอากัน เพราะเรารู้แล้วว่าภาษาอังกฤษเป็นทักษะยิ่งใช้บ่อยก็จะเก่ง ขนาดครูเองเพื่อนครูหลายๆ คนที่ใช้บ่อยๆ แล้วก็เป็นครูสอนภาษาอังกฤษอยู่เนี่ย ก็ยังพลาดได้ทุกวัน โอเคอ่ะอีกคำหนึ่ง reply reply เมื่อกี้ในบทตอนที่ครูปาฝึก ครูจะใช้กับใกล้ๆคำว่า answer reply แปลว่าตอบกลับ answer แปลว่าให้คำตอบนะครับในรากของมันจริงๆ อย่าลืมนะ re แปลว่าทำซ้ำนั่นคือการตอบกลับ อย่างเวลาเราส่งอีเมลหาเพื่อน เพื่อนก็ reply กลับ เราก็ reply กันไป reply กันมานะครับ แปลว่าตอบรับตอบกลับอย่างเงี้ย อ่ะอีกคำหนึ่ง how soon soon เมื่อกี้จะเจอในเรื่องของประโยคคำถามที่เราแต่งประโยคเพิ่มเติมเราบอกว่าเอา how มารวมกับ adjective จะแปลว่าแค่ไหนอย่างไรนะครับ how soon มันจะให้ความหมายว่าเร็วแค่ไหนแบบทำได้เร็วแค่ไหน ส่วนถ้าเราใช้คำว่า how fast เมื่อไหร่ มันก็จะมาจากรากศัพท์ของคำว่า fast fast เราถามถึงความเร็ว เช่น คุณขับรถรถได้เร็วขนาดไหน แล้วก็บอกว่า how fast can you drive how fast did she run recently เฮ้ย ความเร็วแค่ไหนอะเร็วขนาดไหนที่หล่อนวิ่งเมื่อกี้นะครับ ถ้าเราถามหาความเร็วแบบจริงๆเนี่ยเราใช้คำว่า fast ตามรากของคำของเขา ส่วนถ้าถามหาว่าทำกริยานั้นนี่ได้เร็วขนาดไหน เราใช้คำว่า how soon เดี๋ยวเราค่อยๆ ฝึกๆไปนะครับ ส่วนไวยากรณ์ที่เป็นเกร็ดความรู้ ครูจะเน้น ครูจะซ้ำเรื่องของการสร้างคำถามเพิ่มเติมนะครับ what when where why who how whom whose พวกนั้นคำถามยังไม่จบนะครับ ถ้าจะจบครูบอกเราแล้วว่าเราจะต้องรู้จักการเอา what การเอา which แล้วก็เอา whose มารวมกับนามนะครับ แล้วก็เอา how มารวมกับ adjective เนี่ยสี่คำเนี้ย what which how แล้วก็ whose ใช่ไหมครับสี่คำเนี้ยเรามาบวกเพิ่มมาสร้างเพิ่มคำถามก็จะจบ ในส่วนของการเอา how มาบวกกับ adjective นั้น จะให้ความหมายว่า adjective ตัวนั้นมากแค่ไหนอย่างไร อย่างเช่น how much money do you have now เงินมากแค่ไหนล่ะ ที่คุณมีอยู่ตอนนี้เห็นไหมครับ how much เรามาบวกกับคำว่า much ก่อน adjective นะครับ How many students are there in the room มีนักเรียนมากแค่ไหนนะ่ะอยู่ในห้อง how บวก adjective ก่อนนะครับ student ต่างกันยังไง ต่างกันที่ how much เนี่ย much จะใช้กับคำนามที่นับไม่ได้ เงิน น้ำ ลม ไฟ ทราย พวกเนี้ยนะครับ น้ำมันเนี่ยนับไม่ได้ เฟอร์นิเจอร์อีกคำหนึ่งที่ชอบเอาไปออกข้อสอบ เฟอร์นิเจอร์นะครับเป็นคำนามนับไม่ได้นะ ส่วน many เนี่ยนับได้พหูพจน์ใช่ไหมครับ students ครูก็เลยเติม s ลงไป พอเติม s ที่นี่ครูก็เลยใช้คู่กับ are How tall are you สูงแค่ไหนคุณน่ะ เห็นไหมครับ เราใช้ are พอใช้คู่กับ you How serious is it มันจริงจังขนาดไหน มัน serious แค่ไหนเรื่องนี้ เห็นไหมครับ เราใช้ is เพราะคู่กับ it How far is it from here to พัทยา ไกลแค่ไหนจากที่นี่ถึงพัทยาน่ะ เห็นไหมครับ เราจะเจอว่าเอา how มารวมกับ adjective หมดเลย เนี่ย what Which whose บวกนาม รากศัพท์ ถามคำเดิมนะครับ ส่วน how บวกด้วย adjective แค่นั้นเอง มาเจอกันใน อี พี หน้า แล้วเราจะฝึกพูดด้วยกัน การฝึกสำคัญที่สุด ยังไม่ต้องมาซีเรียสกับเรื่องของหลักการจำคำศัพท์ แล้วก็หลักการจำไวยากรณ์ของครูก็ได้นะครับ พวกนี้เอาไว้ให้นักเรียนที่เขาอยากที่จะทำข้อสอบเฉยๆ แต่จุดประสงค์หลักครูอยากให้พวกเราพูดได้ เพราะฉะนั้นฝึกพูด เอาคอนเซปต์ที่ครูวางไว้ไปแต่งประโยคของตัวเองดีที่สุดนะครับ เจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย